หญิงสาวผู้อาภัพตอนที่สี่สิบหกหมีปะทะเสือ สองข้าต่อมารากของต้นเหอโซอูถูกขุดขึ้นมาอย่างสมบูรณ์ส่วนรากนี้ยาวเกือบสองชือหนาเกินครึ่งชือมองจากภายนอกมีรูปร่างคล้ายตัวคน คือมีทั้งส่วนหัวลำตัวและระยางแขนขากระทั่งอวัยวะกลางหว่างขาก็ยังดูสมจริงสมจัง เหอโซอูรูปร่างมนุษย์ ถ้าเป็นพวกมีความเชื่องมายมาเห็นเข้าจะต้องคิดว่าเหอโซอูนี้เป็นภูตปีศาจแน่ๆ กู้เยี่ยพึมพำกับตัวเองพลางประเมินว่าเหอโซอูรากนี้น่าจะอายุเกินร้อยปีนางเก็บสมุนไพรล้ำค่านี้อย่างทนุถนอมระมัดระวังพร้อมกับทอดถอนใจว่าการเข้าป่าครั้งนี้ไม่เสียเที่ยวแล้ว ทันใดนั้นเสียงเสือคำรามสถานฟ้าสะเทือนดินก็ดังมาจากด้านนอกหุบเขาพาให้บรรดาหนอกล้องแตกตื่นบินกระเจิงกวางกระโดดผลุงเพ่นหาย กู้เยี่ยเงยหน้าขึ้นมองไปทางต้นเสียงเมื่อชาติภพก่อนนางคลุกคลีอยู่กับสัตว์ป่ากลายพันธุ์ถึงสิบกว่าปีย่อมฟังออกว่าในเสียงคำรามก้องนั้นแฝงไว้ด้วยความตื่นกลัว ดิ้นรนต่อสู้และความเกรี้ยวกราดทำให้นางนึกถึงคำว่าสัตว์สู้ยามจนตรอกขึ้นมาได้คู่ต่อสู้นั้นเป็นตัวอะไรกันแน่ถึงทำให้พยัคฆ์เจ้าป่ากลายสภาพเป็นเช่นนี้ กู้เยี่ยเกิดความสนใจใคร่รู้เป็นอย่างยิ่งนางแบกกระบุงที่ใส่สมุนไพรไว้เต็มแน่นขึ้นแล้วค่อยๆเดินออกจากหุบเขาไปทางมิดที่เสือร้องคำราม โดยอาศัยสัมผัสรับรู้ที่ไวกว่าคนปกติของนางเข้าไปใกล้สมรภูมิขึ้นเรื่อยๆและเพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ป่าแตกตื่นวิ่งหนีเพราะกลิ่นของยาผงไล่สัตว์ นางจึงหยุดตรงบริเวณที่ห่างออกมาไกลสักหน่อยจากนั้นก็ปีนขึ้นบนโขดหินก้อนใหญ่มองชมอยู่บนที่สูง พื้นที่โล่งกว้างระหว่างช่องเขามีสีน้ำตาลตัวใหญ่ยักษ์ย้ายกำลังกระโจนใส่เสือตัวหนึ่งเสือตัวนั้นได้รับบาดเจ็บหลีกหลบไม่ปราดเปรียวคล่องแคล่ว เห็นได้ชัดว่าท่าทางประหนึ่งหน้าไม้ใหญ่ฝืนเหนี่ยวสุดแรงแล้วมันใช้พลังเฮือกสุดท้ายโถมกระโดดกลิ้งพลิกหลีกหนีแต่ก็ไม่อาจหลบอุ้งเล็บของเจ้าหมีพ้น เจ้าหมีโจมตีใส่อีกคำรบกรงเล็บของเจ้าหมียักย้ายตะปบลงกลางสันหลังของเสือพอดี พลังของหมียักษ์ทำให้กระดูกสันหลังของเจ้าเสือบาดเจ็บเสียหายเสือตัวนั้นพยายามพยุงตัวด้วยสองขาหน้าลากสองขาหลังไปกับพื้นตะเกียกตะกายอยู่ครู่หนึ่งในที่สุดก็หมดแรงล้มลงไป จังหวะที่เจ้าหมีอ้าปากหมายจะขย้ำเจ้าเสือนั้นพลันได้ยินเสียงกังวานใสร้องเรียกขึ้นเสียก่อนเฮ้ยเจ้าหมีโง่ปล่อยเสือตัวนั้นซะ หมีสีน้ำตาลชำเลืองมองมาทางต้นเสียงแวบหนึ่งเงาร่างผอมเล็กที่แทบจะไม่มีเนื้ออะไรให้กินยืนเด่นอยู่บนโขดหินใหญ่กำลังแยกเขี้ยวโบกไม้โบกมือทำอวดเบ่ง เห็นชัดว่าเสื้อดูร้ายที่เนื้อตัวอวบตึงดึงดูดใจเจ้าหมีได้มากกว่าหลังจากเจ้าหมีปลายตามองดูกู้เยี่ยแล้วก็ก้มหน้าลงต่อ แต่ขณะที่มันจะกัดเนื้อสดๆชวนกินของเจ้าเสือลูกศรดอกหนึ่งก็พุ่งใส่สมองของมันทันใด หมีสีน้ำตาลหนังหนาเนื้อเหนียวลูกศรหน้าไม้ย่อมทำอะไรมันไม่ได้ทว่าการกระทำของมนุษย์ตัวเล็กๆนั้นก็ยั่วยุสัตว์ตัวโตๆให้เดือดดาลได้ มันเงยหน้าขึ้นฟ้าคำรามก้องสี่ขาไล่กวดมาทางเจ้ามนุษย์ที่ท้าทายพละกำลังของมันอย่างว่องไว ชั่วขณะที่เจ้าหมีอยู่ห่างจากกู้เยี่ยเพียงไม่กี่ก้าวมันกลับหยุดกระทันหันจนร่างใหญ่อยากถลากอลิงไปด้านหน้าก่อนจะชนเข้ากับโขดหินใต้เท้าของกู้เยี่ย หมีสีน้ำตาลรู้สึกเหมือนถูกพลังมหาศาลเข้าโจมตีขนทั่วร่างของมันคล้ายกับเข็มเล่มแล้วเล่มเล่าชี้ตั้งชันขึ้นดวงตาดุจเมล็ดถั่วดำเต็มไปด้วยแววหวาดผวาและผะอืดผะอม มันถอยกรูดส่วนเซ่ไปหลายก้าวราวกับเจอศัตรูคู่อาฆาตไล่ล่าจากนั้นก็กระโจนหนีประหนึ่งว่าตัวเองบินได้แต่น่าเสียดายที่มันกลับต้องล้มลุกคลุกคลานซมซานเหลือกำลัง กู้เยี่ยปัดไม้ปัดมือที่เต็มไปด้วยยาผงไล่สัตว์แววตาสาสมใจอย่างยิ่งปากก็พึมพะกับตัวเองว่าขนาดสัตว์กลายพันธุ์ได้กลิ่นยาผงไล่สัตว์ขนาดนี้ของข้ายังต้องหลบเลย ประสาอะไรกับหมีน้ำตาลตัวกระเปียกอย่างแกฮะน่าเสียดายจริงๆเลยถ้าเข้ามาใกล้กว่านี้อีกนิดเจ้าหมีคงสลบเหมือดทีนี้ก็จะได้โอกาสลองชิมรสชาติอุ้งตีนหมีแล้ว นางค่อยๆปีนลงมาจากโขดหินเดินไปที่ข้างตัวเสือซึ่งนอนหายใจรวยรินพลางจูปากเวทนาสาหัสเกินไปกระดูกสันหลังแตก อวัยวะภายในฉีกขาดไม่รอดแน่นอน นางเพิ่งจะพูดจบคำ เสือตัวนั้นก็ส่งเสียงครางด้วยลมหายใจสุดท้าย กู้เยี่ยใช้เท้าสะกิดสะกิดตัวเจ้าเสือยิ้มพูดด้วยแววตาทอประกายได้เสืออ้วนๆมาตัวหนึ่งไม่รู้ว่าเนื้อเสือกินได้หรือไม่กลับไปถามอาจารย์ดูดีกว่า ส่วนหนังเสือนี่ก็นับว่าสมบูรณ์ใช้ได้ถ้าเอาไปทำเป็นพรมปูฟูกให้ท่านปู่เวลาอากาศหนาวๆจะได้ไม่ปวดขามากยังมีกระดูกเสือใช้เข้ายาได้เอาไปดงเหล้าก็ได้ ในใจของคนเห็นแก่เงินคิดชำแหละเสืออ้วนใหญ่ตัวนี้เป็นส่วนๆเพื่อแปลเป็นของใช้ประโยชน์และแลกเงินตั้งแต่แรกแล้ว เสือตัวใหญ่หนักถึงสองร้อยกว่าชั่งแต่ก็ไม่ขนามือของกู้เยี่ยแม้แต่น้อย นางเก็บซากเสือไว้ในห้วงมิติก่อน แล้วรีบเร่งฝีเท้ากลับบ้านเมื่อใกล้จะออกจากป่าถึงค่อยนำซากเสือออกมาแบกขึ้นหลัง หลังจากดื่มยาน้ำพลังมหาศาลเข้าไปของที่หนักสองร้อยกว่าชั่งสำหรับนางแล้วก็เหมือนอาหารว่างจานเล็กๆเพียงแต่รูปร่างที่เล็กจ้อยเช่นนาง เมื่อแบกเสือตัวใหญ่ไว้บนหลังก็ถูกคลุมมิดจนมองไกลๆแล้วเหมือนเสือกำลังเดินสองขาลงมาตามทางบนเขา ว่ากกเสือเสือลงจากเขาใครคนหนึ่งตกใจร้องเสียงหลงตะโกนโหวกเวกทั้งที่ไร้เรี่ยวแรงเสียงแหบแห้ง หลังจากนั้นก็มีเสียงผู้คนกรีดร้องโกลาหลวุ่นวายตามมากู้เยี่ยเงยหน้าขึ้นให้พ้นจากซากเสือเห็นเพียงฟืนเป็นมัดๆถูกทิ้งไว้เกลื่อนพื้นอยู่ไม่ไกลและด้านหลังของคนสองสามคนผลุนผลันวิ่งลงเขาไป ดูเหมือนจะเป็นพวกหลี่เฮากู้เย่ขยับซากเสือบนหลังขึ้นมาด้านหน้าเล็กน้อยก่อนค่อยๆเดินลงเขาต่อจากตรงนี้ไปถึงบ้านของนางยังห่างอีกสองหลี่ อดทนอีกนิดนางก็จะรอดพ้นแล้วแม้ยาน้ำพลังมหาศาลจะกระตุ้นศักยภาพได้ แต่ทางเดินบนเขาหลายสิบหลี่ก็ทำให้นางรู้สึกเหนื่อยล้าได้เช่นกันเพราะร่างกายของนางเป็นแค่เด็กวัยสิบเอ็ดปีเท่านั้น กู้เย่หยุดพักครู่หนึ่งก่อนจะรวบรวมแรงแบกซากเสือกลับบ้านนางเดินต่อเพียงไม่กี่ก้าวกลับได้ยินเสียงฝีเท้าวุ่นวายโกลาหล ทั้งยังได้ยินเสียงที่คุ้นเคยของนายพรานจางอยู่ในเสืออยู่ที่ไหน กู้เย่หยุดเท้าทันใดยืดตัวตรงมองดูเห็นหลี่ห้าวนำพวกลุงลุงอาอาในหมู่บ้านราว ยี่สิบถึงสามสิบ คนมาแต่ละคนถือจอบง่ามที่ใช้ทำไร่นามาด้วย ท่าทางเหมือนกับยกพวกมาหาเรื่องวิวาทรวมตัวกันมารวดเร็วเหลือเกินกวาดตาดูแวบเดียวเหมือนจะเกณฑ์เอาคนหนุ่มและวัยฉกรรจ์แทบทั้งหมู่บ้านมาหมดเลยนะเนี่ย อยู่นั่นไง มันนั่งลงไปแล้วแถมยังมองมาทางพวกเราด้วยหลี่ห้าวเสียงสั่นจนมองออกว่าเขารู้สึกหวาดกลัวเพียงใด แต่สามารถข่มกลั้นความหวั่นกลัวไปตามพวกชาวบ้านมาได้ก็นับว่าเป็นลูกผู้ชายกล้าหาญแล้ว พี่จางทำอย่างไรดีท่านช่วยสั่งการหน่อยจะให้เดรัจฉานตัวนั้นเข้ามาทำร้ายคนในหมู่บ้านเราไม่ได้นะ คนที่พูดขึ้นคือลูกชายคนโตของผู้ใหญ่บ้านเขากระชับจอบในมือแน่นดวงตาจ้องเขม็งไปที่เสือร้ายท่าทางไม่กลัวตายเลยแม้แต่น้อย นายพรานจางชูมือขึ้นยับยั้งชาวบ้านไม่ให้ขยับขึ้นหน้าคล้ายกับเห็นแล้วว่ามีบางอย่างผิดปกติจากนั้นก็เอ่ยเสียงเบารอดูก่อน ไม่ได้การแล้วหากไม่รีบเอ่ยปากคงโดนโจมตีเพราะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นสัตว์ร้ายแน่กู้เย่รีบส่งเสียง ท่านลุงจางท่านลุงรองพวกท่านมาทำอะไรที่นี่หรือพูดพลางผงกศีรษะขึ้นให้กระหม่อมน้อยๆโผล่พ้นจากซากเสือ สวรรค์เย่เอ๋อน้อยนายพรานจางและชาวบ้านด้านหลังเห็นใบหน้าเล็กๆซึ่งเปรอะเปื้อนเลือดเสือเต็มไปหมดถนัดตาก็ส่งเสียงร้องตกใจออกมาพร้อมกัน น้องเสียงร้องแหลมเสียงหนึ่งดังมาจากด้านหลังฝูงชนกู้หมิงแหวกกลุ่มคนออกมาแล้วพุ่งร่างประหนึ่งเกาทันไปยังข้างกายน้องสาว เขายกซากเสือที่ห่มคลุมตัวนางออกไปกองกับพื้นก่อนจะสำรวจดูตามเนื้อตัวของนาง บอกพี่ซิเจ้าบาดเจ็บตรงไหนหรือไม่มา พี่จะแบกเจ้ากลับไปท่านปู่เจิ้งจะต้องรักษาเจ้าได้แน่ เสียงของกู้หมิงสั่นเครือเจือสะอื้นท่าทางลนลานระส่ำระสายไม่ต่างจากครั้งแรกที่ได้พบหน้าเขาในวันแรกนางทะลุมิติมา พี่ชายข้าไม่ได้บาดเจ็บกู้เย่เพิ่งจะเอ่ยปากก็ถูกพี่ชายรวบตัวเข้าไปในอ้อมกอดเมื่อชาติพิษพอก่อน ประสบการณ์สอนให้นางรู้จักระแวงคนอื่นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามยิ่งไม่คุ้นเคยกับการสัมผัสร่างกายกับคนอื่นเช่นนี้ ขณะกำลังคิดจะผลักเขาออกนางก็เปลี่ยนใจเมื่อรู้สึกถึงหยาดน้ำตาที่หยดลงมาบนคอและร่างกายที่สั่นเทาของพี่ชาย ในตาของนางวาวประกายอ่อนโยนขึ้นวูบหนึ่งยื่นมือไปกอดปลอบร่างกายที่ผอมบางของเขาที่แท้ครอบครัวก็คือคนที่จะห่วงใยกันโดยไร้ข้อแม้ คอยรักคอยดูแลคอยปกป้องคุ้มครองกันช่างงดงามเหลือเกิน พี่ชายข้าไม่ดีเองทำให้ท่านต้องเป็นห่วงกู้เยี่ยขอโทษจากใจจริง กู้หมิงคลายอ้อมกอดแล้วเบือนหน้าไปทางอื่นพลางยกแขนเสื้อขึ้นมาเช็ดน้ำตาบนหน้าตนเองทั้งยังช่วยเช็ดคราบเลือดที่เริ่มแห้งกรังบนหน้าน้องสาว ถามอย่างไม่วางใจว่าไม่บาดเจ็บแน่นะแล้วเลือดพวกนี้มาจากที่ใด เป็นเลือดของเสือตอนข้าเก็บเสือตัวนี้มาได้ตัวมันยังอุ่นๆอยู่เลยคงจะเพิ่งตายได้ไม่นาน กู้เยี่ยไม่ได้กล่าวความเท็จ นางเห็นกับตาตอนที่เจ้าเสือครางลมหายใจสุดท้าย นายพรานจางก้าวเข้ามาหาถามไถ่กู้เยี่ยด้วยความเป็นห่วงแล้วจึงก้มลงตรวจดูซากเสือตัวนั้นนานสองนานกว่าเขาจะเงยขึ้นมาใหม่ เขามองกู้เยี่ยและซักถามต่อว่าแม่หนูน้อยดวงดีมีโชคไม่ธรรมดาเลยนะ เสือตัวนี้คงจะถูกหมีทำร้ายจนตาย ที่น่าแปลกก็คือหลังจากหมีฆ่ามันแล้วกลับไม่กัดกินหนังเสือยังนับว่าสมบูรณ์อยู่เลย ท่านอาเก้ากู้โม่มองมาทางกู้เยี่ยเยี่ยเอ๋อน้อยเจ้าไม่เชื่อฟังอีกแล้วหรือแอบเข้าไปในป่าลึกมาใช่หรือไม่ เจ้านี่นะตัวก็เล็กแค่นี้ ทำไมถึงได้ขวัญกล้านักเห็นแล้วใช่ไหมว่าในป่านั้นมีเสือและยังมีหมีที่ฆ่าเสือตัวนี้ได้อีกเจ้าตัวกระเปียกเดียวยังไม่พอให้พวกมันกัดเลย ท่านอาเก้าพูดถูกกู้หมิงลูบศีรษะน้องสาวอย่างนึกหวัดหวั่นกล่าวน้ำเสียงอ่อนโยนครั้งนี้น้องโชคดี แต่ต่อไปอย่าคิดว่าจะมีโชคช่วยเช่นนี้อีก อืมข้าเข้าใจแล้วกู้เยี่ยใช้ถ้อยคำที่คิดมาอย่างดีอธิบายว่าท่านปู่ห่างบ้านไปสามวัน ข้าอยากไปดูที่ดงหมูป่าว่าหลุมกับดักที่ระวางไว้เสียหายหรือไม่ ข้าไม่ควรแค่โรยผงไล่สัตว์ที่อาจารย์ให้แล้วเข้าป่าไปคนเดียวเลยต่อไปจะไม่ทำอีกแล้ว กู้หมิงเห็นน้องสาวท่าทางสำนึกผิดอย่างจริงใจมีหรือจะใจแข็งตำหนินางต่อได้เพียงกล่าวปลอบว่า คงตกใจมากสินะวันหลังถ้าเจ้าอยากเข้าป่าพี่ชายจะไปกับเจ้าด้วย ใครก็เข้าไปไม่ได้ทั้งนั้นนายพรานจางได้ยินที่กู้หมิงพูดก็รีบร้องขัดสองคิ้วขมวดมุ่นเป็นปมผู้อาวุโสเจิ้งให้ยาผงไล่สัตว์แก่พวกเจ้า เพื่อป้องกันสัตว์ร้ายลงจากเขามาในช่วงฤดูหนาวมิใช่ให้พวกเจ้าไม่กลัวตายคิดจะไปไหนก็ไปเช่นนั้นลูกบ้านทั้งหลายกลับไปเตือนลูกลิงจอมซนของทุกคนด้วย ให้พวกเขาทำตัวเรียบร้อยสักหน่อยดงหมูป่าอยู่ห่างจากหมู่บ้านเราไปแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ หลี่ที่นั่นมีเสือและมีระยะนี้พวกเราต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น ชาวบ้านฟังแล้วก็พากันพยักหน้ารับคำว่าจะกลับไปกำชับลูกๆที่บ้านให้ดีจะได้ไม่เกิดเรื่องให้เสียใจภายหลัง